กินข้าวและยัง
มาแล้วน้ำพริก น้ำพริกพี่กิวิ <laughs> นี่เต็มเลย มีน้ำพริกแล้วก็มีนี่ เต็มไปหมดเลย เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ เพียบเลย <laughs> เห็นไหมคะ แล้วก็มีน้ำพริก เดี๋ยวป้ารองจะกินให้ดู มาถึงแล้วพี่กิวิ ขอบคุณมากๆ เลย โอ้โห อันนี้เขาเรียกน้ำพริกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ กินแบบคนบ้านนอกกินนี่แหละเนาะ อ่ะ นี่เด้อ นี่น้ำพริกแล้วก็ใส่ข้าว ใช่ไหม ทำอย่างนี้ป่ะ ไม่เหมือนพี่กิวิกินเลย เอาใหม่ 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 พี่กิวิกินยังไง เอาอันนี้ใส่ในข้าวใช่ไหม มองเห็นไหม กินอวดเพื่อน มาเด้อพี่ๆ ทุกคน กินน้ำพริกเห็ด เห็ดหอม อือหือ อร่อย อันนี้เป็นแหนมนะ แหนมก็จะมาอย่างเงี้ย มาอย่างนี้เลย มองเห็นแบบมันกินแล้วนะ อ่ะ <laughs> อันนี้ก็อะไรไม่รู้เนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ มา อะไรมีสวรรค์มีอะไรเต็มเลย ทำจากเห็ดหอม อ๋อ พี่กิวิ นี่ พี่ปลูกเองใช่ไหม ได้แล้ว ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวจะกินแบบที่พี่ทำ <laughs> โอเคไหม นี่เขาปลูกเองนะ แล้วบอกว่าจะให้ป้ารองกิน ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้รักมาอุ้มชู เติมคำว่าสู้ เข้าสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียว เดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี ได้รู้จักคำว่าโชคดี ได้มีวันนี้เพราะมีแรงใจ ก็แล้วร้องเพลงซ้ำนี่แหละ อ่ะ อร่อยมากนะคะ สั่งไปกินเด้อ สั่งไปกิน สั่งไปกิน สั่งไปกินนะคะ สุดยอดน้ำพริก พี่กิวิ <laughs> สุดยอด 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 ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังเนาะ ป้ารองสั่งมาเพียบเลย เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> ดีไหม เนี่ย เยี่ยม จบยัง